สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับไปในช่วงแรกของมื้อวันที่14 เดือนเมษายนนะคะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากคนมักเลขค่ะพี่น้องคะมื้อนี้คนมักเลขแล้วมีแนวทางมาบอกสู่ฟังนะคะเป็นแนวทางของคนมาบอกนะคะพี่น้องคะมีเป็นแนวทางของคนมาบอกแล้วก็ คนมักเลขเนี่ยเล่าขึ้นไปทางเชียงใหม่เนาะพี่น้องเนาะเล่าขึ้นไปทางเชียงใหม่นะคะผู้เฒ่าเพิ่นก็บอกคือกันพี่น้องผู้เฒ่าอายุ90กว่าปีแล้วนะคะเพิ่นก็เลยบอกเม็ดเดียวนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางแรกนี่ของคนมักเลขนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพอพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะคนมักเลขค่ะสวัสดีนะคะ
ครับ สวัสดีปีใหม่ไทยครับ
ค่ะสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
ครับผม โอ้ยเนาะ
ค่ะ
ไปเที่ยวทางใดมาเนาะสงกรานต์
ไม่ได้ไปไสเลยค่ะ <laughs> เฒ่าแล้วไม่ได้ไปไสแล้วค่ะเฮ็ดอยู่บ้านค่ะ
<laughs> เออเออพอดี ไปหลานยังน้อยๆอายุ5-6 เดือนนี่ย่านเขาพาหลานมาก็เลยพาไปก่อน
โอ้แม่นแล้วเนาะ5-6 เดือน
<laughs>
ค่ะยังน้อยอยู่ค่ะ
เออ ยังหน่อยทางอันตรายนะ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้มื้อนี้แนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับโอ้ยอกหักจากเล่าว
ค่ะ
หมด10กว่าสูตรบ่เข้าจักตัว
อืมค่ะ
บอก ผมว่าเลขล็อก เท้า ประธานประเทศลาวอะเนาะเพิ่นอายุ102 ปี
โอ้ สามตัวเลยตัวนั้นน่ะ
เอาเขาเลขตัวนั้นมาออก
โอ้ค่ะ
แกเพิ่งตายเมื่ออาทิตย์2 อาทิตย์ได้ละ
อุ้ยเพิ่นคืออายุยืนคักเนาะค่ะเนาะ
102 ปี
ป๊าด
นายหนูหัก <laughs> ซื้อนายหนูหักพรหมสวรรค์นี่หยังนี่ล่ะ
อืมค่ะ
ผมเคยเห็นอยู่ผมเคยเห็นสมัยแก ตอนเป็นเด็กน้อยเนาะ
ค่ะ
แกนำนักศึกษามาเรียนเกษตรนะ มาพามา
ค่ะ
หลายปีแล้วล่ะ <laughs> ครับผม
ค่ะ
โอเคครับพอดีเอาเรื่องเลยเข้าเลยเนาะ
ได้ค่ะ
ครับผม คนมักเลขเพิ่นให้904เด้อ
904สวัสดีค่ะ
แม่นครับผม
ค่ะ
กับ44
ตัวไหนนะคะ
เพิ่นว่าเพิ่น กับ44ครับ
44ค่ะ
04 44แล้วก็ผู้เฒ่าอายุ98อยู่ทางเชียงใหม่พุ่นล่ะผู้เมียนั่น87เพิ่นให้405
ค่ะ 405สวัสดีค่ะ
เพิ่น แม่นครับงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ถูกว่าซั่นที่เขาเอาให้ฟังแถวนั้นเนาะ
ค่ะ
เป็นนะเป็นนานนานับถืออยู่เพิ่นอายุหลายแล้วก็เพิ่นเป็นคนบุญ เนาะก็เลย
อืม ค่ะ
ไปรดน้ำดำหัวเพิ่นก็ขอพรเพิ่นเพิ่นก็เลยบ่มีหยังให้ว่าซั่นก็บอกว่าทางเหนือพุ่นล่ะ
ค่ะ
ท่านก็เลยเอาตัวนี้ไปซื้อว่า
ค่ะ
405กับ05
ค่ะ
ก็เลยว่าเป็นเลขแปลกๆก็เลยว่าส่งไปคน ให้เบิ่งแล้วรวยกันนะ
ค่ะ
ครับผมมันแปลกๆก็เลย เลยไลน์มาบอก
ค่ะ
ครับผม
อืม
เห็นเป็นเลขสวยๆก็เลยเอ๊ะเลขก็คือบ่หลายอะเนาะ
ค่ะ แม่นมันก็ใกล้ๆกันเด้เนาะค่ะเนาะ
แม่นครับแม่น
ค่ะ
คือผมว่าเอ๊ะใกล้ๆมันใกล้ๆก็0405แล้วก็405นี่แหม
แม่นนั่นแหล้วค่ะ
เอ๊ะ น่าลุ้นเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดสิแม่นกันนั่นล่ะกันเพิ่น เฮามีโชคเฮาก็ค่ามันค่าถูกเพิ่น
ค่ะ
เพราะปกติก็คือ บ่ได้ซื้อหยังแล้วล่ะได้ซื้อแต่ลอตเตอรี่ทิ้งไว้
ค่ะ
อ่า
โอ้ยแนวทางเพิ่นก็มาใกล้ๆกัน
ได้สี่ ได้405มา ชุดหนึ่งมั้ง
ค่ะ
ครับผมก็สิซื้อส่ำนั้นล่ะ
อืมค่ะ
แต่90กับ904นี่904นี่แกไอ้คนบอกเลยอะเพิ่นไปเพิ่นเป็นคนรังศรีสะเกษเนาะ
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นมาบอกให้ฟังว่าญาติเพิ่นฝัน
ค่ะ
ฝันว่าปลานั่นเต็มบ้านเพิ่นเลยว่าซั่น
จ้า
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นนั่นล่ะเมียเพิ่นเป็นคนศรีสะเกษ
ค่ะ
อยู่เพิ่นก็เลยว่า ปลามีแต่ปลาเต็มบ้านอยู่ทั้งข้างบนข้างล่างมีตั้งแต่ปลา บ้านเลขที่เพิ่น บ้านเลขที่เพิ่น44แต่เพิ่นให้นั่น904
ค่ะ อืมค่ะ
อืม ครับผม
อืมค่ะค่ะได้ค่ะ
แต่ฝันว่า เลขฝันนี่ว่าเป็นฝันว่าเป็นปลาดุกเอ๊ะแล้วฝันเห็นเป็นปลาดุกส่วนมากมันจะ มีทั้งดีทั้งร้ายอยู่นำกัน คนละคือ ถ้าเขาฝันเห็นปลาดุกมันจะบ่ค่อยดีปานใด
เหรอคะโอ้เบิ่งแล้วบ่เคยจำ
อ่า
บ่เคยฝันเห็นปลาดุกแต่จำบ่ได้
แม่นครับ
<laughs> ค่ะโอ้ถ้า
ถ้าเราฝันจะจับปลา
ฝันเห็นปลาดุกนี่มันสิบ่ค่อยดีเหรอคะ
มัน ตามในตำราเนี่ยนะครับในตำรามันมีทั้งดีทั้งร้ายอยู่นำคักๆกันน่ะอันใดมาก่อนมาหลัง
อืม โอ้ค่ะ
อ่า
อืม ค่ะ
มันเป็นลักษณะน้ำมันเป็นแบบนั้น
ค่ะ
แต่ก็อาจจะอันตรายมาก่อนหรือดีมาก่อนแล้วก็มันสิมาสลับกัน
ค่ะ
เหมือนสิ่งบอกเหตุเฮาจะอีหยังจักอย่างอาจจะได้เดินทางไกลอาจสิ เดือดร้อนทั้งที่อยู่หรืออาจจะมีปัญหาอยู่ในหั้นล่ะ
อืม อืม แล้วระยะการฝันสมมุติว่าเราฝัน ความฝันนี่มีระยะเวลาจักมื้อมันจั่งค่อยสิหมดไปคะหมายถึงว่า
หมายถึงว่าถ้าเฮาฝัน
ค่ะ
นี่เพิ่นให้ แค่ก็คือ เกิดจากเฮาฝัน
ค่ะ
คืออาทิตย์หนึ่งอะครับ
โอ
อาทิตย์หนึ่ง้ตามในหนังสือที่เรียกว่าคือมันวนมาฮอดครบขวบมัน
ค่ะ
ครบขวบที่เฮาฝันน่ะมันคือกันบ่เกิดอีหยังเกิดขึ้นอย่าไปใส่ใจ มันก็เป็นสิ่งบอกเหตุผมแล้วแต่คนเชื่อถือดอก
อืม อืมค่ะ
เอาผมก็ลืมเสือ ไล่ไปบอกว่า แอดสิซื้อเลขตัวใดมีเฮ็ดไว้แล้วล่ะเอ๊ะบ่ได้ส่งให้เราตัวนี้ว่ะ
ค่ะ
ซื้อเลขไปซื้อเลขไปแอดเบิ่งแล้วรวย
บ่ซื้อ บ่ได้ซื้อจักเที่ย
เออ
บ่ได้ซื้อจักเที่ยเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าจะเคยซื้อก็บ่ถูกนี่นะบ่ได้ซื้อมาโดนแล้วเดะค่ะ
เออก็ คันให้ซื้อก็มี หลานก็ให้เด็กตัวนี้น้อยเลยเพิ่นหยิบให้คันมักคันจะซื้อเด้อ
ค่ะ
คันแอดจะซื้อก็ให้ตัวเล็กๆอะหยิบให้
โอ้ให้หลานซื้อให้
ตัวไหนก็ได้
เพราะว่าคิดว่า <chuckles> ตั้งแต่ปีที่แล้วจนฮอดมื้อนี้
เพิ่นหยิบให้เฮาอย่าไปหยิบ
กับการเสี่ยงโชคนี่บ่เข้ากันเลยค่ะ
<laughs> มันเป็นน้ำช่วงมันตัวมันเป็นน้ำช่วง
<laughs> ค่ะ
มันเป็นน้ำช่วงกันงวดที่แล้วกันนะเพิ่นบอกว่าผมฝันเห็นเราแท้ๆผมก็ยังไปเอ๊ะผมก็ยังไปฝืนเอาเลขตัวที่ผมก็คิดอยู่เดี๋ยวคิดว่าเอาถึงหวย
ค่ะ
อ้าวนะครับผมคิดถึงเขายังอยู่หัด ผมบ่เคยคิดถึงฮอดเราจักเทื่อคือได้คุยกันนะเนาะเคยได้คุยได้หยังกันได้เพียงแต่เฮาข่าวว่าเพิ่นตายแล้วก็
ค่ะ
เราเป็นประธานประเทศเรา เพิ่นอายุ100ไปเบิ่งคักๆไปสอบถาม เพิ่นได้102ปี
อืม
โอ้หวยมาออกของอายุเราเฉยเลย
ค่ะ
ออกทั้งหมดเนาะ
แม่นค่ะออกทั้งหมด
011นี่
2011เนาะค่ะเนาะ
ยังไปเพิ่น แม่นครับ
ค่ะ
พูดแล้วก็สิได้พ้อกันอีกทีก็วันที่18พุ่นแล้ว
ดะแม่นค่ะแม่นอยู่ <laughs> ค่ะโอ้ประเทศ
แม่งยาว
เขาเจ้าก็สงกรานต์คือเราเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับแต่เล่น มันสู้ประเทศเฮาบ่ได้ดอกจังเขมรก็เป็น แบบมากอบของเฮาไปเล่นดอก
หลายเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะโชคดีปีใหม่ค่ะ
ครับเช่นกันครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากคนมักเลขมื้อนี้คนมักเลขเรามีแนวทางของคนมาบอกมาเว้าสู่ฟังแล้วก็มีแนวทางของผู้เฒ่าเพิ่นมาบอกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้ค่ะของคนมาบอกนะคะ904 904 44กับ04นะคะส่วนผู้เฒ่าเพิ่นบอกเนี่ย405กับ05นะคะพี่น้องคะเอาจังไดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางช่วงแรกนี้นะคะแนวทางจากคนมักเลขนะคะพี่น้องคะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะและก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากคนมักเลขค่ะพี่น้องคะทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้ของคนมักเลขแนวทางก็มีเพียงซ้ำนี้ค่ะพี่น้องแอร์ก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ